ครับเดี๋ยวยิงสิบนัดชุดละสิบนัดนะฮะเดี๋ยวเริ่มต้นด้วย เอ็ม พี สิบห้า สองสอง และต่อด้วย TIPPMANN นะฮะ ชุดละสิบนัดเดี๋ยวเริ่มกันเลยแล้วกันฮะ ติดนะฮะ ต่อด้วย TIPPMANN ครับ ครับชุดสองครับจะเป็นอีเล่เขียวนะฮะ จากชุดแรกเราจะเห็นได้ว่า กระสุนมีติดนะฮะสำหรับ เอ็ม พี สิบห้า สองสอง ฮะ ชุดแรกจะใช้ตัว เอ็น อาร์ ซี ครับ เดี๋ยวชุดที่สองนี้สิบนัดเหมือนกันฮะจะเป็นอีเล่เขียวลอง เริ่มเลยแล้วกันครับ ต่อด้วย TIPPMANN นะฮะ วิ่งอีก โอเคครับ จากการทดสอบชุดแรกนะฮะ สมิธจะมีติดกระสุนแจมที่ รังเพลิงนะฮะ สาเหตุน่าจะเกิดจาก ตัว ชุดป้อนกระสุนแล้วกันนะฮะ คร่าวๆ ส่วน TIPPMANN ได้ทำงานได้ปกตินะฮะ ทั้งชุด ห้า นัด สิบ นัด ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละท่านนะฮะ ถ้าสนใจตัว TIPPMANN หรือว่า เอ็ม พี สิบห้า สองสอง แล้วกันนะฮะ เพราะตัว เอ็ม พี สิบห้า ผมจะติดแค่ดอท ไว้ยิงฮะ วิ่งยิงได้ที่ ยี่สิบห้า เมตร วิ่งยิงยิงเร็ว ทั้งแมกกาซีน ยี่สิบห้า นัด แล้วก็ สิบ นัดฮะ ขาทรายเผื่อต้องตั้ง สำหรับตัว TIPPMANN ฮะ ผมจะปรับ X ที่ ยี่สิบห้า เมตร แล้วก็ ห้าสิบ เมตร และ หนึ่งร้อย เมตร สามารถยิงได้ฮะ โดยการปรับคลิก ตามคลิปก่อนหน้านี้ฮะ ที่ได้ซ้อมมาที่ หนึ่งร้อย เมตร กลุ่มกระสุนถือว่าใช้ได้นะฮะ ที่ขนาดลำกล้อง สิบหก นิ้วเท่ากันนะครับ โอเคครับ เจอกันได้ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณที่รับชมครับ